ตอนเช้านะครับ ตรวจเช็คเครื่องยนต์นะครับ ดูหม้อน้ำนะครับ น้ำควรจะอยู่ที่ขีดตัวหม้อพักน้ำตัวนี้นะครับ แล้วก็มาดึงดูเกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับ มีขีดบนกับขีดล่างนะครับ ของเรายังปกตินะครับ ยังไม่สกปรกนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ดำนะครับ แบตเตอรี่นะครับ ถ้าเปิดดูได้ก็ดูนะครับ ไม่ได้ล้างเครื่องครับพี่น้อง คันนี้ 12 ปีแล้วครับ วีโก้แชมป์นะครับ เคยมีปัญหาน้ำแห้งครั้งหนึ่งนะครับ หลังๆ มาก็ผมเปลี่ยนหม้อน้ำนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนหม้อน้ำใช้ตัวนี้นะครับ น้ำเย็นนะครับ แล้วก็ขับมือเดียวครับ ขับคนเดียวนะครับ ใช้คนเดียว ก็อยู่ได้นานครับพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ